สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพิราบคาบข่าว โดยกรมกิจการพลเรือนทหารบกค่ะ
พิราบคาบข่าวนะคะ เรานำเสนอปฏิบัติการของกองทัพบกของเราอย่างต่อเนื่องนะคะ ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเมื่อเกิดภัยพิบัติเกิดขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำป่าน้ำหลากหรือว่าพายุฝนฟ้าคะนองนะคะ เราก็ช่วยเหลือค่ะ ล่าสุดค่ะน้ำท่วมกรุงนะคะ ทหารอย่างเราก็ออกช่วยเหลือเช่นเดียวกันค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะพี่ยีนโดยทหารของเราลงพื้นที่ค่ะ ไปกำจัดขยะนะคะ ระบายสิ่งอุดตันตามท่อน้ำต่างๆ นอกจากนั้นค่ะยังอำนวยความสะดวกในเรื่องของเส้นทางการจราจรให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เมืองกรุงของเราด้วยค่ะ
ไปชมปฏิบัติการนั้นกันค่ะ
สำหรับปฏิบัติการเข้าช่วยเหลือประชาชนและเข้าคลี่คลายอุทกภัยจากอิทธิพลของพายุนะคะ ที่ส่งผลกระทบต่อหลายพื้นที่ โดยเฉพาะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือกองทัพบกได้ส่งกำลังพล ยุทโธปกรณ์ รถยนต์บรรทุกขนาดใหญ่ และเครื่องมือทางด้านการช่างเข้าช่วยเหลือประชาชนในการขนย้ายสิ่งของเครื่องใช้ ผู้ประสบอุทกภัยขึ้นที่สูงค่ะ
ค่ะยังสร้างแนวกระสอบทรายเพื่อป้องกันน้ำไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน การเคลื่อนย้ายสิ่งของ เศษซากวัสดุที่กีดขวางทางน้ำ เปิดเส้นทางและอำนวยความสะดวกด้านการสัญจร อพยพประชาชนสู่พื้นที่ปลอดภัย เพิ่มความแข็งแรงของแนวกั้นน้ำ หน่วยทหารได้ส่งชุดประเมินภัยพิบัติเข้าติดตามสถานการณ์น้ำและสภาพอากาศ โดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงหรือน้ำท่วมซ้ำซากค่ะ
ทั้งนี้นะคะทุกกองทัพภาคให้ความสำคัญกับการเข้าตรวจสอบและได้วางกำลังในพื้นที่เสี่ยงและการพักแรมอยู่เป็นเพื่อนประชาชนในชุมชนพร้อมให้การสนับสนุนทุกภาคส่วนเมื่อเกิดเหตุการณ์ค่ะ
นอกจากนี้กองทัพบกยังห่วงใยให้น้องทหารใหม่ติดต่อครอบครัวเพื่อสอบถามไถ่สถานการณ์ทางบ้าน หากมีครอบครัวทหารกองประจำการที่ได้รับผลกระทบจากพายุ หน่วยทหารในจังหวัดนั้นๆจะเข้าดูแลและประสานความช่วยเหลือกับครอบครัวของน้องทหารใหม่ทันทีค่ะ เพื่อคลี่คลายความกังวลให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป
ในส่วนของการเข้าถึงการช่วยเหลือประชาชนนะคะที่ได้รับผลกระทบจากน้ำป่าไหลหลากกองทัพบกได้จัดชุดช่วยเหลือเคลื่อนย้ายสิ่งของและรถยนต์ให้กับประชาชนและช่วยเหลือเคลื่อนย้ายผู้ป่วยประสานงานกับส่วนราชการท้องถิ่นจัดเครื่องอุปโภคบริโภคพร้อมอาหารกล่องและน้ำดื่มเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนพร้อมทั้งสำรวจความเสียหายในเบื้องต้นและจัดชุดลาดตระเวนตรวจสอบพื้นที่ในการเข้าช่วยเหลือตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
บางพื้นที่ถนนขาดนะคะถูกน้ำไหลหลากกัดเซาะจากฝนตกหนักไม่สามารถสัญจรผ่านไปได้ทางกองทัพได้เตรียมกองร้อยบรรเทาสาธารณภัยดำเนินการโดยใช้ยุทโธปกรณ์ติดตั้งสะพานเครื่องหนุนมั่นหรือรถสะพาน MFB Modular Fast Bridge รถบรรทุกเรือท้องแบนเสื้อชูชีพและอุปกรณ์ที่จำเป็นอื่นๆพร้อมที่จะดำเนินการช่วยเหลือประชาชนทันทีเพื่อลดความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนให้น้อยที่สุดค่ะ
นอกเหนือจากภัยพิบัติและสถานการณ์น้ำป่าไหลหลาก พายุฝนที่ตกหนักนะคะ ยังส่งผลกระทบทั่วกรุงเทพ หน่วยทหารต่างๆทั่วพื้นที่กรุงเทพมหานครได้เข้าช่วยบรรเทาสถานการณ์น้ำท่วมขังหลังเกิดมรสุมฝนตกหนัก ทั่วใจกลางเมืองทั้งย่านพระราม 9 ถนนวิภาวดีรังสิต ถนนแจ้งวัฒนะ และย่านบางซื่อค่ะ บริเวณพื้นที่ทั่วกรุงเทพมหานคร โดยได้ดำเนินการเปิดทางระบายน้ำและอำนวยความสะดวกบนท้องถนนในการสัญจรไปมา เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้มีความปลอดภัยมากที่สุดค่ะ
น้องแป้งคะนั่นก็คือภารกิจของหน่วยทหารในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ นอกเหนือจากการช่วยเหลือประชาชนที่เรากล่าวไว้แล้วนะคะ เดือดร้อนที่ไหนนะคะ เกิดเหตุเพศภัยอย่างไรให้คิดถึงทหารนะคะ เพราะว่าทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสค่ะ
วันนี้หมดเวลาของพิราบคาบข่าวแล้วนะคะ แป้งกับพี่ยีนขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ